สวัสดีครับ ครูบาอาจารย์เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับ วันนี้รายการช่องมหาส่องพระบ้าน ได้นำพระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์องค์จักรพรรดิ นะครับเนื้อปูนเปลือกหอยมาเข้ากล้องขยายกำลังสูงให้กับ เพื่อนๆได้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากองค์นี้พ่อใหญ่มหาได้ลงไปแล้วนะครับ ก็ เป็นที่ โจทย์ขานแล้วก็พูดคุยกันอย่างมากมายนะครับจึงได้นำมา เข้าสู่กล้องขยายกำลังสูงอีกครั้งหนึ่งเราดู องค์เต็มขององค์พระก่อนนะครับเพื่อนๆนะครับ องค์นี้บางท่านครูบาอาจารย์ก็เรียกว่าองค์ราชานะครับ เพราะว่าไปเทียบกับองค์ดังองค์เทพองค์ครูในทำเนียบพระสมเด็จองค์ดารานะครับเขาจะมีสมเด็จองค์ราชาเป็นฉายาของท่านนะครับ แต่ว่า องค์ราชาท่านจะเป็นพิมพ์ใหญ่ธรรมดานะครับแต่ว่าองค์นี้เป็นลักษณะเป็นพิมพ์คล้ายกับพิมพ์ทรงวังหน้านะครับสมเด็จวัดระฆังวังหน้าที่เขา เรียกกันนะครับ องค์นี้เราดูพิมพ์สังฆาติจะอวบใหญ่หน่อยนะครับเนี่ยพระพักตร์นี่เป็นผลมะตูมเลยนะครับเกศจดที่ซุ้มระฆัง ลักษณะพาดผ่านซุ้มระฆังแทงทะลุขึ้นไปเล็กน้อยนะครับ เห็นเป็น เรียกว่าเส้นบังคับพิมพ์ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ซุ้มระฆังนี่อวบใหญ่นะครับ อวบใหญ่ อวบใหญ่แล้วก็เราก็จะเห็นเป็นลักษณะ แขนนะครับแขนท่านเนี่ย เป็นไงครับเพื่อนๆเนี่ย แขนเนี่ยเหมือนกับกล้ามเลยนะครับตรงหัวไหล่เนี่ยคอดลงเล็กน้อย นะครับ มือขวาทาบมือซ้ายที่คลาสสิกมากคือพระบาทเนี่ยครับ ปลายพระบาทเนี่ยตรงกับมุมข้อศอกแขนนี่เลยนะครับ เป็นลักษณะฝ่าเท้าเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ย มุมหัวเข่าเนี่ยก็สโลปลงไปพื้นพระ เนี่ยนี่คือเกล็ดเปลือกหอยนะครับเพื่อนๆเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยเป็นเปลือกหอยนะครับเพื่อนๆคลาสสิกมากเลยนะครับองค์นี้ องค์นี้พ่อใหญ่มหาเห็นในช่อง YouTube ของครูบาอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับท่านตีราคาถึง70 ล้านนะครับ สมเด็จวัดระฆังวังหน้าเนื้อปูนเปลือกหอยแห้งแกร่ง อย่างนี้เลยนะครับแต่พ่อใหญ่มหาก็มิอาจเทียบอย่างนั้นได้นะครับ อยู่ที่ว่าตาเรานะความชอบนะครับ ราคาอยู่ที่ความชอบนะครับ ชอบเท่าไหร่ก็จ่ายเท่านั้นนะครับเราไม่ว่ากันนะครับเพื่อนๆแต่พ่อใหญ่มหาก็ยกมาเป็นตัวอย่างว่า สมเด็จวัดระฆังวังหน้าเนื้อแห้งอย่างเงี้ยมีจริงนะครับ พิมพ์องค์จักรพรรดิหรือพิมพ์องค์ราชาที่เราเรียกนะครับเพื่อนๆมีจริงนะครับ เดี๋ยวเราเข้าสู่กล้องขยายกำลังสูงดูไปด้วยกันนะครับเพื่อนๆเราก็ อย่าให้ใครมาโกหกเราได้นะครับ ให้เราพิจารณาด้วยใจของเราเองนะครับ ด้วยตาของเรานะครับเพื่อนๆเรามาดูกันนะครับ แล้วเราก็จะได้เห็นสิ่งที่เกิดขึ้น ด้วย ตาของเรานะครับ ด้วยใจของเราถูกต้องไหมครับเพื่อนๆเราศึกษาพระสมเด็จเราอยากให้ใครมา หลอกเราได้นะครับ เพราะว่าการที่เราจะเสียเงินเช่าหาพระสมเด็จเนี่ย มันด้วยความชอบของเราถูกต้องไหมครับ เมื่อเราชอบแล้วเราก็อย่าให้ใครมา หลอกเรา เพราะพ่อใหญ่มหาก็โดนมาแล้วนะครับเคยมา ไม่เยอะนะครับ 4-5 ครั้งนะครับ 4-5 ครั้งตั้งแต่ยังเป็นพระภิกษุอยู่ตอนที่ ศึกษาพระสมเด็จใหม่ๆนะครับ ตอนนั้นเรายังเป็นพระภิกษุอยู่นี่เราชอบศึกษาพระสมเด็จก็ยังโดนนะครับโดนโยมหลอกนะครับ <laughs> โดนโยมหลอกนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับเรา เรียกว่าพระใหญ่มหาไม่ได้ถือโทษโกรธเคืองนะครับ เป็นการขึ้นครูนะครับเราคิดในมุมดีและสบายใจนะครับ กว่าที่เขาจะมีองค์ความรู้มาบอกมาชี้แนะ เราได้ขนาดนี้ท่านก็ผ่านมาเยอะนะครับ คิดซิว่าเรา ขึ้นครูนะครับ ศิษย์มีครูก็เหมือนงูมีพิษนะ ศิษย์สารพัดครูก็เหมือนงูสารพัดพิษนะครับเพื่อนๆเราคิดอย่างนั้นนะครับ นี่คือ ขยายระยะใกล้แบบไกลก่อนนะครับเพื่อนๆดูองค์นี้นะครับ เพื่อนๆเห็นแล้วเป็นไงครับนี่คือ พระพักตร์นะครับ นี่คือพระพักตร์นะครับ หน้าเนี่ยเป็นเหมือนกับ จะเป็นผลมะตูมก็ใช่นะครับเพื่อนๆหรือเป็น ลักษณะเป็นผลมะตูมนะครับถึงยังไม่กลมเลยแต่ก็เป็นลักษณะผลมะตูมนะครับเนี่ยนะครับเป็นวงรีนะครับเหมือนเมล็ดพริกไทยที่ครูบาอาจารย์ท่านบอกนะครับ เนื้อนี่แห้งมากเลยนะครับนี่ทะลุซุ้ม เป็นลักษณะแทง พาดผ่านซุ้มระฆังไปนะครับองค์นี้ เห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ย เป็นลักษณะแทงผ่านซุ้มระฆังไป เพื่อนๆดูซุ้มระฆังสิครับอย่างเงี้ยของแท้ก็เป็นอย่างนี้มันดูง่ายนะครับ มันดูแล้วมันแห้งมันนวลมันฉ่ำ มันนุ่มตาดีนะครับเพื่อนๆเข้าใจใช่ไหมครับเนี่ย ดูก้อนผงพุทธคุณก้อนนี้สิครับเพื่อนๆนี่คือเม็ดแดงนะครับ เม็ดพระธาตุนะครับเนี่ยผุดขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับ ดูซุ้มระฆังเห็นไหมครับเนี่ย อวบใหญ่ อย่างเงี้ยนะครับ จะให้เราพูดยังไงนะครับจะให้เราพิจารณาจะให้เราแบบ แบบไหนนะครับอย่างเงี้ย เพื่อนๆดูติ่งหูนะครับเนี่ย ติ่งหูท่านนะครับ หูข้างเดียวจดบ่ามีคอรำไรนะครับพระสอรำไรนะครับ เนี่ยดูเส้นสังฆาติเห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ยนี่คือก้อนผงพุทธคุณนะครับ แล้วก็เม็ดพระธาตุนะครับเนี่ยที่เราเรียกเม็ดพระธาตุเนี่ย ผุดขึ้น แล้วก็แขนเพื่อนๆดูสิครับ เนื้อด้านในแขนเนี่ยม้วนนะครับม้วนหดเข้าไปด้านในแล้วก็เนี่ยเป็นคลื่นลดหลั่นกันลงมาเห็นไหมครับเนี่ยอย่างเงี้ย คือทุกส่วนท่านไม่เรียบตึงนะครับ โดยเฉพาะปลายพระบาทเห็นไหมครับเนี่ยตรงกับมุมข้อศอกแขนเนี่ยเป็นลักษณะฝ่าเท้าเลยนะครับ หัวเข่าเนี่ยสโลปลงไปหาพื้นพระ เห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ยเราดูฐานเลยครับ ฐานเรียกเนี่ยอวบอิ่มดูการม้วนการหดตัวพื้นฐานนะครับ เพื่อนๆดูเกล็ดหิมะตรงนี้นะครับ เป็นไงครับเนี่ย เกล็ดหิมะเหมือนมากเลยนะครับเนี่ยเขาเรียกว่าเนี่ยถ้าดูอย่างก็คือเปลือกหอยนั่นแหละครับเนี่ย ที่เป็นแผ่นเลยนะครับ คล้ายกับเกล็ดหิมะเลยนะครับ ดูซุ้มระฆังเห็นไหมครับ เนี่ยคาดน้ำมันตังอิ้วเนี่ยเนื้อผ้าเนี่ย ยุบย่นย่อเลยนะครับ เพื่อนๆดูนะครับเนี่ยเป็นไงครับ งามคลาสสิกมากนะครับ งามคลาสสิกจริงๆนะครับองค์นี้ ทีนี้เรามาดูด้านหลังกันนะครับ เรามาดูด้านหลังกันนะครับ เรามาดูด้านหลังเพื่อนๆเห็นรอยปูไต่ไหมครับเนี่ย นี่คือรอยปูไต่นะครับ เพื่อนๆดูนะครับ เราเห็นไหมครับเพื่อนๆรอยปูไต่นี่สวยงามมากเลยนะครับ เนี่ยเห็นนะครับเพื่อนๆเราเห็นเป็นลักษณะเป็นเหมือนกับแอ่งน้ำเหมือนกับมีคราบฟอสซิลขึ้นในแอ่งน้ำอย่างนี้เลยนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ เนื้อนี่แห้งมากเลยนะครับ นวลตาเหนียวนุ่มนะครับองค์นี้ เพื่อนๆดูนะครับ คราบน้ำมันตังอิวก็มีให้เห็นนะครับมีให้เห็นขึ้นเกลอะเต็มไปเลยนะครับนี่ เรามาดูด้านข้างกันนะครับเพื่อนๆด้านข้างกันนะครับ เรามาดูด้านข้างกันเนี่ยด้านข้างก็ เป็นระเบียบดีนะครับเพื่อนๆเนี่ยดู เราดูนะครับดูก้อนเม็ดพระธาตุนะครับ คราบน้ำมันตังอิวนะครับขึ้น สวยเกลอะเลยนะครับ งามไหมครับนี่เราเห็นเม็ดแดงไหมครับนี่เม็ดแดง เศษอิฐผสมก่อกำแพงนะครับ ทีนี้เรามาดูอีกด้านนะครับ ดูด้านข้างนี่นะครับเพื่อนๆชัดเจนเลยนะครับเห็นไหมครับเราเห็น เม็ดพระธาตุนี่เม็ดหินอ่อนนะครับ อย่างเงี้ย เห็นไหมครับเพื่อนๆอย่างเงี้ยจะปลอมยังไงจะเจ๊ยังไงนะครับอย่างเงี้ย เราดูแท้ตาเปล่านะครับเพื่อนๆอย่างเงี้ย แท้ร้อยตาเลยนะครับเรามาดูด้านข้างมุมด้านบนนะครับ นี่คือด้านข้างนะครับ เพื่อนๆ ดูก้อนผงพุทธคุณก้อนนี้นะครับขาวนะครับ ขาวใสเม็ดเบ้อเร่อเลยนะครับเนี่ย เพื่อนๆเห็นเม็ดแดงเม็ดนี้ไหมครับ เม็ดแดงนี่สวยงามเลยนะครับ เพื่อนๆดูด้านในนี่ครับ งามมากเลยนะครับเป็นแอ่งเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยนี่คือเนื้อสมเด็จวัดระฆังนะครับ เราดูเนี่ยครับ ก้อนผงพุทธคุณนะครับ ทีนี้เรามาดู ด้านข้างนะครับขอบข้างด้านใต้ฐานพระนะครับเป็นไงครับเนี่ย สวยงามมากเลยนะครับนี่คือขอบข้างนะครับ เราเห็น นี่คือเม็ดพระธาตุนะครับเพื่อนๆเนี่ย เม็ดพระธาตุนะครับ ผุดขึ้นในองค์พระนะครับ เม็ดหินอ่อนนั่นแหละครับแต่ว่าเรานิยมเรียกเม็ดพระธาตุนะครับ เพราะมันไม่น่าจะเกิดขึ้นแต่ก็เกิดขึ้นนะครับ เรามาดูระยะใกล้กันนะครับเพื่อนๆระยะใกล้เป็นเช่นไรนะครับ เราจะได้ ดู ชมไปด้วยกันนะครับ เราจะได้เห็นนะครับเพื่อนๆ ดูทั้งระยะใกล้ระยะไกลนะครับการซูมการดู เราจะได้เห็นนะครับ จะไม่มีใครมา หลอกเราได้นะครับเพื่อนๆ นี่คือระยะใกล้ ใกล้พอประมาณนะครับ เราจะได้เห็นนะครับ เพื่อนๆดูสิครับนี่ เป็นไงครับนี่คือเม็ดแดงนะครับเม็ดแดง เนี่ยเม็ดพระธาตุนี่เม็ดแดงนะครับเพื่อนๆ เศษอิฐผสมก่อกำแพงนะครับ เนี่ยเม็ดพระธาตุนะก้อนผงพุทธคุณนะครับ ดูงามฉ่ำมากเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยดูใกล้ๆนะครับ เนี่ยก้อนผงพุทธคุณนี่คือพระพักตร์ท่านนะครับ เนี่ยเป็นจ้ำๆเป็นจุดๆนะครับคราบน้ำมันตังอิวนะครับ นี่เม็ดพระธาตุนะครับนี่ก้อนผงพุทธคุณ ดูซอกแขนสิครับเพื่อนๆเป็นไงครับ เส้นพระสังฆาตินะครับ เห็นไหมครับนี่ปลายพระบาทนะครับเนี่ย ดูเข่าสิครับเพื่อนๆนี่คือไม่เรียบตึงนะครับเห็นไหมครับเนี่ยอย่างเงี้ยของแท้เนี่ยนี่เม็ดพระธาตุนะครับฝังอยู่ด้านในเนื้อพระ มหัศจรรย์นะครับเพื่อนๆองค์นี้องค์สมเด็จวัดระฆังวังหน้านะครับ ราคาแพงมากเลยนะครับ เปลือกหอยนะครับนี่เกล็ดเปลือกหอยนะครับเพื่อนๆอย่างเงี้ย เพื่อนๆดูสิครับนี่คือเปลือกหอยนะครับนี่ก็ เป็นลักษณะคราบแคลไซต์ขึ้นเหมือนเกล็ดหิมะขึ้นข้างๆนะครับ ดูสิครับเพื่อนๆ สวยงามไหมครับ สวยงามนะครับ ทีนี้เรามาดูด้านหลังกันนะครับเพื่อนๆดูด้านหลังเป็นยังไงครับ ดูด้านหลังท่านนะครับ มือไม้สั่นหมดนะครับเพื่อนๆเวลาจับกลัวหล่นนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ย ดูสิครับดูคราบสนิมน้ำนะครับสนิมน้ำหรือสนิมเหล็กนะครับ เกิดขึ้นในองค์พระนะครับ นี่คือเนื้อด้านในนะครับเพื่อนๆดูสิครับเนี่ย เนื้อด้านในขอบ ด้านหลังท่านนะครับเนี่ย คราบน้ำมันตังอิ้วผุดขึ้นเต็มไปหมดเลยนะครับนี่ เม็ดพระธาตุ คือเนื้อสมเด็จเนี่ยเขาจะไม่เป็นเนื้อเดียวกันนะครับเพื่อนๆไม่เป็นโทนสีเดียวกันนะครับ ปีแยกแตกออกแต่ละส่วนไม่เหมือนกันไม่เท่ากันนะครับนี่รอยปูไตนะครับ เป็นไงครับเพื่อนๆรอยปีแยกด้านข้างเนี่ย ก็ตรงตามตำราเลยนะครับเนี่ย สมเด็จวัดระฆังในด้านข้างก็จะปีแยกนะครับเพื่อนๆเนี่ย ปีแยกเขาก็ปีแยกแบบพองามถูกต้องไหมครับเนี่ย ไม่ได้ปีแยกแบบเกินงามแบบเกินพอดีเห็นไหมครับในการปีแยกของเขา ปีแยกแบบพองามนะครับ ถูกต้องไหมครับเนี่ยอย่างเงี้ย ขอบข้างปีแยกนะครับ ปีแยกแบบพอดีนะครับ เพื่อนๆดูแล้วเป็นไงบ้างครับองค์นี้อกถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พ่อใหญ่มหาด้วยนะครับขอบคุณครับ